Two Man Time พาส่องนาฬิกาโทนบางแค ในวงการพระเครื่องชื่อของโทนบางแค คือการการันตีความเฉียบขาดในการมองของมีค่าที่คนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็น และสงสัยไหมครับ ถ้าสายตาของเซียนพระระดับนี้มาเลือกสะสมนาฬิกาคอลเลกชันของเขาจะเฉียบคมขนาดไหน วันนี้ Two Man Time จะพาส่องนาฬิกาของเขากันครับ เริ่มกันที่เรือนแรกครับ Patek Philippe Aquanaut Chronograph Ref ห้าเก้าหกแปด เอ เรือนนี้คือ Aquanaut ที่เป็นที่ต้องการของตลาดมากที่สุดรุ่นหนึ่งเพราะเป็นรุ่นแรกที่มีฟังก์ชันจับเวลา และมาในตัวเรือน steel ที่แฟนๆปาเต็กตามหา โดดเด่นด้วยเข็มวินาทีสีส้มที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและสนุกสนาน จากราคาป้ายประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท ตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สี่ ล้านบาทครับ เรือนต่อมาครับ Patek Philippe Nautilus Ref ห้าเจ็ดหนึ่งสอง อาร์ เรือนนี้คือหนึ่งในรุ่นยอดนิยมตลอดกาลของ Nautilus โดยตัวเรือนทำจาก rose gold และหน้าปัดที่มีเอกลักษณ์จากการวางฟังก์ชัน Moon Phase Power Reserve และวันที่ได้อย่างลงตัว เป็นนาฬิกาที่นักสะสมทั่วโลกใฝ่ฝันจากราคาป้ายประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท ตอนนี้ราคาวิ่งไปที่ สามถึงสี่ ล้านบาทแล้วครับ เรือนต่อมาครับ Richard Mille อาร์ เอ็ม หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง Titanium ที่เรียบง่ายและบางเฉียบที่สุดรุ่นหนึ่งครับ เป็นการโชว์ความซับซ้อนของกลไกแบบโปร่ง ในตัวเรือนที่บางเบาใส่สบาย เหมือนดั่งเทคโนโลยีและศิลปะบนข้อมือ จากราคาเปิดตัวประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หก ล้านบาท เรือนต่อมาครับ Richard Mille อาร์ เอ็ม หกห้าศูนย์หนึ่ง Carbon เอ็น ที พี ที เรือนนี้คือที่สุดแห่งความซับซ้อนครับ เป็นนาฬิกา automatic ที่มีฟังก์ชัน Split Second Chronograph สำหรับจับเวลาขั้นสูง ตัวเรือนทำจากคาร์บอน ที พี ที ที่มีลวดลายเฉพาะตัวทุกเรือน และโดดเด่นด้วยปุ่มกดสีสันสดใส ที่แสดงถึงฟังก์ชันต่างๆ จากราคาเปิดตัวประมาณ สิบ ล้านบาท ตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ ล้านบาทครับ เรือนต่อมาครับ Richard Mille อาร์ เอ็ม ศูนย์สองเก้า White Gold Half Diamond เรือนนี้เพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีกระดับ ด้วยตัวเรือนทำจากทองคำขาว และการประดับเพชรจากโรงงานที่ขอบตัวเรือนด้านข้าง มาพร้อมกับฟังก์ชันบอกวันที่ขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน เป็นการผสมผสานความสปอร์ตอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เข้ากับความรู้สึกหรูหราได้อย่างลงตัว จากราคาเปิดตัวประมาณ สี่ ล้านบาท ตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่ ห้า ล้านบาทครับ คอลเลกชันนี้สะท้อนสายตาของเซียนอย่างแท้จริงครับ คือไม่ได้มองแค่มูลค่าแต่เลือกนาฬิกาจากศิลปะกลไกและเรื่องราวอันเป็นเอกลักษณ์ไม่ต่างจากการมองพระเครื่องที่ต้องอาศัยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เป็นการลงทุนที่มาจากความรู้และความหลงใหลอย่างแท้จริงครับ และสำหรับใครอยากจะขายพระเครื่องนะครับไปที่โทนบางแค แต่ถ้าคุณอยากขายนาฬิกาทักเรามาได้เลยครับที่ at two man time เราพร้อมบริการและให้ราคาที่ดีที่สุดครับ